สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนขึ้นล้อ อันนี้จะเป็นขึ้นล้อ อันนี้จะเป็นดุมหน้า เดี๋ยวจะสอนวิธีการสานซี่ลวด
หาอะไรทำได้นะคะ
ว่าจะยังไง ก็แบบนี้เลยขั้นแรกเราจับมามันจะเป็นอย่างนี้ เราจะต้องแยกงอมากงอน้อยกันออกกันก่อน
หาอะไรทำได้นะ
เนี่ยพอเราแยกออกมาแล้ว เราก็แยกกันไว้ และที่เราแยกเนี่ยมันจะมีซี่ลวดงอน้อยกับงอมาก เราจะต้อง เอางอน้อยออกมาก่อน งอน้อยเอามาร้อยก่อนรูเว้นรู เดี๋ยวเราร้อยไปก่อน รูเว้นรู แล้วอันนี้เราก็หยิบ งอมากขึ้นมา งอมากคือว่ามันต้องเอาร้อยอย่างนี้ ก็คือว่าเอาไว้ทางด้านซ้ายของตัวเอง เอาซี่ลวดตรงตรงมา มันจะมีสองรู แต่เอาไว้ด้านซ้ายของตัวเอง ด้านซ้ายมือ แล้วก็รูเว้นรูเหมือนเดิม แล้วอันนี้พอเราร้อยแบบนี้เสร็จหมดแล้ว เราก็พลิกกลับด้าน มาด้านนี้เหมือนเดิม แล้วเราก็ร้อยเหมือนเดิมเลย งอน้อยเอาไว้ข้างบนนี้เลย รูเป็นรูเหมือนกัน
หาอะไรทำได้นะคะ
แล้วก็ งอมาก งอมากก็เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิม นี้พอวิธีร้อยล้อเราต้องดูจากจุกลมเริ่มมาจากจุกลมก่อน แล้วนี้เราก็คือว่าจับงอน้อยก่อนเลย มันจะมีงอน้อยกับงอมาก เราจับงอน้อย งอน้อยเนี่ย เราจะต้องหันไปทางขวามือตัวเอง แล้วก็นับมา6 1 2 3 4 5 6อันนี้ก็คือ6 6เนี่ยเราก็ไขว้เป็นกากบาทอย่างนี้เลย แล้วเราก็มาเริ่มที่จุกลม เราก็ไปอย่างนี้เลย ไปเรื่อยๆ พอเราขึ้นอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องไล่ไป อันนี้เราร้อยมาเสร็จแล้ว เราก็ต้องไล่มาอันนี้ ไล่ไปทีละอันทีละอัน อย่าข้ามนะครับ ถ้าเกิดข้ามแล้วมันจะลงเลย อันนี้ก็คือว่าเรา มาเริ่มอันนี้ต่อ เราก็นับมา6จากอันนี้1 2 3 4 5 6เราก็จับมันมา แล้วเราก็มาเอามันมากากบาท ร้อยเหมือนเดิม รูเป็นรูนะครับ ตรงนี้ต้องรูเป็นรู พออันนี้เราร้อยเสร็จไปแล้ว แบบเมื่อกี้เราก็กลับฝั่งมาทางเดิม เรากลับฝั่งมาอีกทาง เดิม แล้วเราก็เหมือนเดิมเลย จับงอน้อยก่อน จับงอน้อย พองอน้อยอันนี้แล้ว เราก็นับ ไป6ไปทางขวา1 2 3 4 5 6พอได้6แล้วเราก็เอามากากบาท แค่นี้เราก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ จะได้ แล้วเราก็มาเริ่มต่อ เราสานอันนี้ไปแล้วเราก็ต้องขยับมาเรื่อยๆทีละอันเหมือนเดิมเลยก็มานับเป็น6ก็มัน6อันนี้1 2 3 4 5 6เราก็เอามากากบาทเหมือนเดิม ร้อยซี่ลวดเหมือนเดิม โอเคส่วนอันนี้ก็ร้อยเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ง่ายๆถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำแบบละเอียดละเอียดให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยววันหน้าจะมาสอนวิธีการร้อยล้อหลังล้อหลังมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าการสาน4สาน6สาน2มันจะมีหลายสานมากแต่จะมาอธิบายตอนหลัง อันนี้ก็แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราไปใช้ได้